น่าทานมากดู
บอกให้พี่เขาเอา
แต่ไม่เห็นมีข้าวเลยมีแต่เครื่องข้าวอยู่ไหน
YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยนะคะกับพ่อบอมนะคะ เรามาเที่ยวกันที่ นี่เลยค่ะ Celapot Cafe นะคะ อยู่แถวแถวดอยสะเก็ดเดินเข้ามา เอ้าเห็นไหมใครโบกมือ bye bye หนูยิ้มหนูแย้มกับพ่อบอมนั่นเอง แล้ว เห็นควันไหม ควันขึ้นจุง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 เลย นี่ไงที่จะมาให้หนูยิ้มหนูแย้มมาทำกิจกรรม ที่นี่เขามี paint เซรามิกขายถ้วยขายต่างๆนะคะ เครื่องปั้นดินเผา นี่เดี๋ยวเราค่อยมาดูตรงนี้นะคะพาเดี๋ยวพาหนูยิ้มกับหนูแย้มมาดู
เราจะไปกินข้าวก่อน
ลานบัวกันก่อน ใช่ค่ะ เราจะไปทานข้าวกันก่อนนะคะ โอ้ตรงนี้สวยจังเลย โอ้เข้ามา โอ้ตรงนี้คือเราสามารถเดินเข้าไปถ่ายรูปในนั้นได้ด้วยนะคะ นี่ตรงนี้ไง เนี่ยสามารถเดินเข้าไปตาข่ายตรงนั้นอ่ะ ไปตรงตรงนั้นเพื่อที่จะดูบัวได้นะ เราจะมาดู ลงไม่ได้ใช่ไหมคะ
ลงได้ค่ะ แต่น้องขอถอดรองเท้าก่อน
อ๋อ ต้องถอดรองเท้านะคะ ถ้าเด็กๆอยากลง ขอบคุณค่ะ อ่า ได้ได้ได้ครับปุ๋ยดูละ เป็นไง เป็นไง ต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ ถึงจะลงตรงตาข่ายนี้ได้ เนาะ คือตรง
แม่ปุ๋ยดูดอกบัวข้างนอกมันเป็นหนามๆตรงนั้นอะ
ดอกบัวใหญ่มากตรงนั้นอ่ะยังไม่บานเลยค่ะ แล้วดูใบบัว ใหญ่มาก เดินได้เลย แล้วก็ตรงเนี้ยเราสามารถเดินเข้าไปดูตรงนี้ได้นะ อ๋อ เขาบอกว่าห้ามลงเรือ โปรดระวังน้ำลึก นี่ ดูสิ โอ้โห เข้ามาตรงกลางตรงนี้ค่ะ ใบบัวจะใหญ่มากๆเลย ชิงช้ามีปีก ร้อนไหม เดี๋ยวให้พ่อบอมไกวให้ หนึ่ง ไปแล้ว หนูยิ้มหนูแย้มบอกว่าเราจะนั่งทานข้าวกันตรงนี้อีกแล้วค่ะมันเป็นซุ้มเป็นซุ้มนะคะ งั้นเรานั่งตรงนี้แล้วกันนะ โอเคกับข้าวมาแล้วนะคะแม่ปุ๋ยสั่งอันนี้เป็นยำหมูยอสายบัว
มีสายบัวด้วย
ค่ะ ยำแซ่บๆสายบัว
เยมชอบสายบัว
อ่ะลองกัดให้ดูหน่อย ว้าว
อืมกรอบ
ปุ๋ย
ค่ะ
รู้ไหมในนี้ข้าวของมันอยู่
อันนี้คือข้าวคลุกกะปินะคะแต่ไม่เห็นมีข้าวเลยมีแต่เครื่องข้าวอยู่ไหน
เอ๊ะข้าวอยู่ไหน
ว้า
ว้าว
ว
เปิดเลยสิลูก
รู้ไหมคะ
ข้าวมันอยู่ในกล้วยและตรงนี้เป็น
ในสายบัว ยังไม่ งงว่าแหลมๆมันคืออะไร
ข้าวซอยเนื้อน่องลายนะคะข้าวซอยเป็นอาหารประจำถิ่นของเชียงใหม่นะคะเป็นอาหารเหนือเหนือนะคะ
เนี่ยมาแบบนี้ประดับเลยไง อืม อ่าไม่ใช่เชียงใหม่อาจจะเป็นแบบ
ของเหนือเนาะ
ของทางเหนือนะข้าวซอยแบบนี้
ใช่ค่ะข้าวซอย
อ่าข้าวนี้ข้าวซอยเหนือ
เป็นข้าวซอยเนื้อเดี๋ยวเราจะขอตัวทานอาหารกันก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปต่อ
อืม
หลังจากที่ทานข้าวเสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะพามาดูตรงนี้นะคะมีกิจกรรมให้เด็กๆด้วยเห็นไหม
จะเอาแบบไหน
มีอันนี้ตัวอย่าง
มีตัวอย่างให้และเลือกเลือกได้ค่ะลูก
นี่ละมาตรงนี้แล้วเด็กๆสามารถเลือกได้นะคะนี่ไงมีเต่ามีช้าง มีช้างแบ๊วด้วยนะ หนูยิ้มกับหนูแย้มนะคะเลือกแก้วน้ำของตัวเองนะคะทำไปได้ สักแป๊บหนึ่งละได้กันคนละนิดคนละหน่อยละดูหนูยิ้มโอ้เห็นไหมของหนูยิ้มอ่ะเอาวางบนแป้นอีกทีหนึ่งนะแล้วเขาก็จะหมุนไปไหมเขาก็จะใช้มืออีกข้างหนึ่งหมุน
เลี้ยงก็วางบนแป้ง
ดูของหนูแย้มก็วางบนแป้นหมุนได้ด้วยนะเห็นไหม หนูยิ้มหนูแย้มนะคะเพ้นเสร็จแล้วแล้วแม่ปุ๋ยลืมถ่ายให้ดูตอนนี้ถ้วยที่หนูยิ้มหนูแย้มเพ้นเสร็จอ่ะเขาไปใส่เตาอบซะละงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาโชว์นะคะระหว่างนี้แม่ปุ๋ยก็เข้ามานั่งที่ร้านนะคะเป็นห้องแอร์นะเขามีขนมไทยด้วยนะคะอ๋อตรงนี้นะคะเขาขายงานพวกเครื่องปั้นดินเผาด้วยนะคะถ้าอยากเห็นการเพ้นนะคะเข้ามาดูได้ที่ห้องนี้ ขนมหวานที่เราสั่งก็คือข้าวเหนียวมะม่วงน้องๆดูน่ารักมากเสิร์ฟบนพี่ช้างนะพี่ช้างกำลังแบกข้าวเหนียวมะม่วงนะน่าทานมากดูส
บอกให้พี่เขาเอาช้างไปเก็บได้เลย
ิ เราต้องยกมาไว้ข้างล่างแล้วก็ตักชิม
โอ้แต่จานแต่จานดีมากเลยอ่ะหนักมากเลยอ่ะ
สวยมากน้องๆดูสวยจะจนแม่ปุ๋ยไม่กล้าทานเลยค่ะ
จะกินกินค่ะลูกวันนี้มะม่วงข้างบนมันดูทอง
แล้วก็เขาบองจิ้ม โอ้ยหล่นไปซะละ
มาแล้วแม่
นะ
มาแล้วยิ้มแย้มช้างมาแล้ว
ปุ๋ย
จำไม่ได้นะ
ไม่ใช่ช้าง ถ้วย เอ้ยไม่ใช่ถ้วยโอ้ยแม่ปุ๋ยพูดผิดพูดถูกแก้ว
อันนี้สีชมพูของคนไหนนะ ของคนนี้
สีชมพู
ขอบคุณค่าลูก
ดูยิ้มขอเอาออกมาโชว์หน่อยแล้ว
ค่ะถ้าถ้าลูกค่ะลูกถ้าลูกจับลูกเอามือใส่อย่างนี้แล้วก็ดึงออกมา
หนูแย้ม
อ่าเอาวางไว้ตรงนี้เลยก็ได้อ่าวางไว้ตรงนี้ก่อน
มันออกร้อน
เพราะว่ามันเพิ่งออกมาใหม่นี่ของหนูของหนูยิ้มนะคะ
ก็นี่
และนี่คือของหนูแย้มนะคะ
อันนี้คือใต้ดิน
ไหนคะใต้ดิน
อันนี้
ค่ะ
แล้วอันนี้คืออวกาศสูงที่สุด
โอ้อันนี้คือเหมือนว่าลึกสุด แล้วก็ขึ้นมา
ตรงนี้ค่ะยังใช้ยังปาดไปรอบเดียวนะ
อืม
รู้ได้ไง รู้ไหมว่าทำไมยังได้เส้นสองเส้น
เพราะอะไรคะ
ยังปาดไปรอบเดียวเพราะว่าภูกันน่ะปกติมันจะหูอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้ภูกันมันเปิดเป็นสองแล้วยังก็ระบาย
เออ
ตอนนี้มันอย่างเงี้ย
กลายเป็นเป็นสองเส้นนี้เลย
<laughs>
อ๋อค่ะสุดยอดเลยค่ะ อืม
เดี๋ยวรอขนมหวานอันต่อไปนะคะของหวานชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นเซตรวมขนมไทยนะคะก็จะมีขนมหลายๆอย่างเดี๋ยวพี่จะทำอะไรให้ดูนะเชิญค่ะดูนะน้องๆดูนะ โอ้ยเป็นไงดูเด็กๆโอ้ยสุดยอดเลย เจ๋งเหมือนขนมไทยอยู่บนอากาศน้องๆดู <laughs> ลอยฟ้าอยู่บนอากาศ เป็นไง
น้ำผึ้งเต็มเลย
เอ้ ยหนูแย้มแต่เราจับน้ำแข็งแห้งไม่ได้ใช่ไหม
แย่
ยังไม่ได้จับแค่จับควัน
คะ เพราะว่ามันเย็นเกิน
อ่ะตอนนี้เราชิม
ขนมไทยเด็กๆรู้จักไหมอันนี้เด็กๆไม่ค่อยเห็นละอันนี้เขาเรียกว่าจ่ามงกุฎ นะคะ
เหรอนี่เหรอ
มีขนมชั้น
เจ้ากุด
มีลูกชุบมีหลายๆอย่างมีทองหยิบทองหยอดอุ้ย
อย่าเพิ่งอย่า ฉันอยากชิมแล้วคุยก้อนดำๆนี่คืออะไร
โอ้พ่อดำคืออะไรอ่ะดำๆ
ไข่มังกร
มันสวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยสวยมากเล
อ่ะคนครึ่งค่ะจิ้ม
ยอ่ะ
อันนี้คืออันนี้ชิมอัน
เด็กๆลองชิม
อ่ะ
นี้
เด็กๆชิมอะไรอ่ะ
อ่ะชิมทีละหน่อยอ่ะ
ไม่รู้ชื่อ
มันรีวิวหน่อยเป็นยังไงบ้างอืม หอมๆอ่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวพ่อหั่นให้นะหนูหนูย้ำจิ้มไว้ก่อน
ขนมไทยส่วนใหญ่มันจะมีแบบกลิ่นอะ
อ๋อใช่ใช่มันจะมี
จิ้มไปเลย
กลิ่นควันเทียน
กลิ่นเป็นยังไง
โอ๊ย
อู้ยแข็ง
โอ้มันแข็งเหรอ
แข็ง
แข็งโป๊กเลย
เออมันต้องใช้มือกิน
เอาเอามือจับเลยมือจับเลย กัดดูก่อน
ดำๆแบบนี้นะคะ
ขอโทษ
นึกไม่ออกแล้วค่ะมันเป็นยังรสชาติยังไง
มันคือยังไง
อืมแต่ก็อร่อยนะคะ เราทำกิจกรรมกันครบหมดแล้วนะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะมาทำกิจกรรมมาดูมาเห็นมาลองชิมเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะก็เข้ามาได้นะคะเข้าไปสอบถามได้ที่เพจนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปทาน
อย่าเพิ่งลาได้ไหมยังขอบอกอะไรหน่อย
อะ อะไรเหรอคะลูก
อันนี้เหมือนปลาแห้งบดเลย
ใช่ค่ะมันคือข้าวมันหน้าปลาแห้งค่ะ
ถูกแล้ว
โอ้โห เยี่ยม <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวพวกเรานะคะสี่คนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครบอย่าเพิ่งกินยังไม่ครบ
พอแล้ว
bye bye แล้ว
บ๊ายบาย
bye bye
คืออะไรไม่รู้